สถานการณ์โควิด-19 ส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการทุกอาชีพ แต่ SME D Bank มีทางออก
วันนี้ SME D Bank จัดให้สินเชื่อเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชน ดอกเบี้ยต่ำที่จะมาช่วยเหลือส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ SME ให้พวกเราก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ครอบคลุมธุรกิจหลากหลาย ค้าปลีก ค้าส่ง เกษตรแปรรูป ธุรกิจท่องเที่ยว บุคคลธรรมดาวงเงินกู้สูงสุด 2 ล้านบาท นิติบุคคล วงเงินกู้สูงสุด 5 ล้านบาท ดอกเบี้ยถูกไม่ถึง 3% ต่อปี คงที่ 3 ปีแรก ผ่อนสบายๆ นานสูงสุด 7 ปี สนใจติดต่อได้ที่ SME D Bank ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสอบถามเพิ่มเติม โทร 1357 อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ